อ่าสวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับ อ่ามื้อนี้มาส่งรถนะครับมาส่งรถ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี คุณพี่อุบลนะครับ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ยพี่เป็นขายฟอร์ดฟอร์ดเก่านะครับฟอร์ดเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เป็นขายเองนะครับบริเทนเซลกานะครับเป็นขายเอง นี่ครับอุปกรณ์เก่าเพิ่นก็ยังยังอยู่นะครับอุปกรณ์เก่า ผานขุดมันนะครับผานขุดมัน นี่ครับ อ่า อันนี้เพิ่นก็สิขายอยู่ด้วยครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่งนะครับมาเบิ่งหรือโทรมาสอบถามเซลกาก็ได้นะครับหรือโทรมาหาพี่เพิ่นก็ได้ผมจะเอาเบอร์โทรพี่เพิ่นไว้ใต้คลิปให้นะครับ ผานมันเป็นผานสามนะครับผานสามโค้งสี่นะครับ โค้งสี่บ่ล่ะเขาเอิ้น <laughs> หนาจีเมียนนะครับของ รถใหญ่นะครับอาจจะเป็นพวก แปดสิบเก้าสิบแรงนะครับรถเดิมเล่าแปดสิบห้าแรงมาสั่นนะครับ อ่าตัวรถใบมีดพานพ่วนนะครับพานหานะครับใบมีดหน้าสานะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิประมาณนี้นะครับพูดนะครับพี่เพิ่นนั่งอยู่ข้างในนะครับ โปรโมชั่นก็ช่วงนี้ก็ถือว่ายังโอเคยังดีนะครับของแถมก็หลายครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ของแถมนะครับ สองรถพ่วงนี่ก็นะครับแก่มาจนหนาเงื้อนะครับ นี่ครับของแถม
ปั๊มปั๊มลมตัวใหญ่ตึก
เนี่ย ปั๊มลมห้าสิบลิตรนะครับ เปิดเบิ่งได้ครับเปิดเบิ่งได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งรถนะครับ ของพี่อุบลนะครับ เวทนะเวทท่วงล้อหลังนะครับ โมเมนแถมดอกมากับรถ <laughs> อย่าบาแถมถอมากับรถนะครับ หน้ากากก็มาครับ อ่า ใบมีดหน้าซานะครับหน้ากากตะแกรงขางไฟสปอตไลท์นะครับ ผมแถมเพิ่มกับที่ผมถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับกับ ด้ามต่อนะครับ ที่ผมแถมนะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี เงินสดตอนนี้ก็ หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับอุปกรณ์สามชิ้นอันนี้พี่เป็นเอาอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นให้เบิ่งครับว่างามบ่งามนะครับงามงามงาม งามงาม อ่าคำคูณอีหลีครับ <laughs> อ่า รับประกันเครื่องยนต์สองปีนะครับตัวรถและอื่นๆหนึ่งปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงอุปกรณ์ หกเดือนนะครับผ่านพ่วน ไปมีด ครับ ซื้อผ่านธกสนะครับซื้อเงินสดเจ้าของนะครับหรือเงื่อนไขใดนะครับช่วงนี้ยังได้โปรดีอยู่นะครับ ท่านสนใจก็ สามารถจองรับโปรไว้ก่อนได้นะครับ ส่วนเฮาสิไปออกยามใดก็จังจังว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับ หรืออยากลงรายละเอียดจังไดก็โทรมาสอบถามเซลล์กล้าได้นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับหรือสิ add ไลน์มาก็ได้ถ้าบ่อยาก บ่สะดวกคุยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ใต้คลิปให้นะครับเบอร์โทรกับกับ ไอ ดี ไลน์นะครับ อ่ามื้อนี้มันบ่ได้ลองครับบ่ได้ลองบรรยากาศมัน <laughs> ฝนตกนะครับ <laughs> มึงครับฝนตกครับ ไปลองนะครับเพิ่นเฮ็ดให้มันนะครับทางนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่อุบลหลายๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ